นายกพร้อมภริยานำครม.สืบสานประเพณีลอยกระทงลงสู่คลองผดุงกรุงเกษมเมื่อเวลา 17:35 น.ของวันที่ 30 ตุลาคม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยนางนราพร จันทร์โอชา ภริยา เป็นประธานในพิธีจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทง พุทธศักราช 2563 ลอยกระทงวิถีใหม่ สืบสานวัฒนธรรมไทย ณ คลองผดุงกรุงเกษม ข้างทำเนียบรัฐบาล โดยมีคณะรัฐมนตรีเข้าร่วมด้วย ซึ่งวันลอยกระทงขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ในปี 2563 นี้ ตรงกับวันที่ 31 ตุลาคม ต่อมาเมื่อเวลา 17:49 น.นายกรัฐมนตรีและภริยาพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีนำกระทงลอยลงสู่คลองผดุงกรุงเกษม ซึ่งการลอยกระทงปีนี้มีการเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยจากสถานการณ์โควิด-19 ขอให้สวมหน้ากากอนามัย ใช้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ และ 1 กระทง 1 ครอบครัว ขณะที่บางส่วนก็รณรงค์ให้ลอยกระทงออนไลน์เพื่อลดปริมาณขยะที่จะเกิดขึ้นด้วย